เนาะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะวันนี้นะคะพามาทำบายศรีนะคะ
อืมเอาแป๊บไปค่ะดิมันก็ยาว ต่อไปมันก็จะแน่น ต่อไปก็คือมันแน่นแน่
กลุ่มแม่บ้านนะคะกลุ่มนางรำเราทำ
ไปมันแน่นแน่น
เออ
บายศรีนะคะ มาติดตามชมกันเลยนะคะ
เออมันก็เป็นแล้วว่ะไปเข้าห่อไปโตแต่เฮาเอ็ดอันนั้นบ่เปลี่ยนเด้อเอ็ดที่ของอีตุกนี่เอ็ด
เออเออมันจะสิเป็นหันหาเข้าหัดนะ
เอ็ดลูก เอายิบเฮายิบเฮาแล้วก็เอ็ดหมูแล้วก็ยิบไว้นะเอ็ดบ่เป็น
เออ คือคนเก่งเลย
ถนัดไผถนัดมัน
อืม
อืมอันดับแรกนะเราก็จะทำนิ้วมือก่อนนะคะทำลูกก่อนนะคะเขาเรียกว่าลูกบายศรีนะคะอย่างนี้นะคะ
เด้อ จับปลายมันไว้เฮาก็ผ่อนพันพันพันลูบลูบลูบโอเค
อืม
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยด้วยช่วยกันนะคะ
เป็นแน่บ่เป็นแน่เอ็ดดูเลยมันก็เป็นได้แล้วบ่เออดีแต่ละ
โอ้เรียกบ่แล้วเรียกบ่ได้ อืม
ได้ได้ได้
เอ้ามันเป็นหยังวะ
แม็กตัวนั้นมันบ่คัก
อืม
ตัวนี้
ทำลูกก่อนนะคะทำลูกบายศรี
เออเอา
ไปแล้วนะ
ทีนี้มันก็ยากโคตรโดดอยู่
เธอต้องเน็บมาจังซี่เออเออมันขวางมาสิมันจังบ่รู้นี่ต้องขวางขวางแม็กมาจังซี่
เออ
ขวางแม็กตัดตัดลายลายใบตองตัดเส้นเนี่ยเอามันตัดลายตัดเส้นใบตองนับเบิ่งแล้วเบิ่งมันครบแล้วก็ห่อเลย
ฮอดแล้วบอก
อืม
จักอัน
เก้าอันนี้กันที่สิบเรียกบ่ฮอดดอก
เก้าอันอันละเศร้า
อืมเก้าสองสิบแปด
เท่าใด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าสองสิบแปด
สิบ สิบเอ็ด
ร้อยแปดสิบ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ร้อยแปดสิบอันไปเลย คันเจ้าตัวจะนี่กันพับอันนี้ลงมาก็ได้เฮ้ย
เจ็ด แปด สิบเก้ายี่สิบ
อืมพับอีกท่านบอก
พับอันพับคมมันเท่าในพับอันเหลี่ยมมัน
อืม
สุดซ้ายร้อยแปดสิบหนึ่ง
เท่าในก็ได้ มันจังอันนั้น
สามสี่ห้า
เขาเรียกว่าเก็บริม
เออ
เก็บริม
ว่า
แปด
เขาก็ได้ภาพนิ่งไปละ
เออเก็บริม
สองสิบสามสิบสี่
เก็บริมใบตอง
ห้าสิบหก
มันจะบุเป็นแบบนี้นะ
เก้ายี่สิบ
อืมอืม
แบบนี้ก็ได้
ได้ว่า
พับไปพับไปพับไปเออพับตัวนั้นลงมาแบบนี้พับข้างนั้นลงมาเออแล้วก็พับเข้าไปเออก็จะสวยก็ริมมันก็จะเข้าในมันก็จะไม่มีเก็บริมเอาอันนี้แบบแบบ
โอ้เดี๋ยวละ
ซ้ำนี้
ใกล้แล้วนะคะก็จะพอแล้ว ร้อยมาลัยด้วยนะคะคุณแม่บ้านร้อยมาลัยเก้าพวงนะคะ
ถ้าเขาเสียสละก่อน
แล้วก็ทำบายสี เก้าอันนะคะ
เขามีได้ได้นะกูเขามีให้เขาเสียสละสะก้อนว่าบ้าน
เสร็จแล้วนะคะ
พวกเอง
ทำลูกบายสีเสร็จก็จะมาห่อนะคะนี่ห่อ
หมายความว่า เดี๋ยวก็โดดมาโลก
ห่อให้เป็นแบบนี้นะคะ
เอาห่อเอาห่อเอา
มามาหัดห่อตัวนี้
เอาเอ๊ะดอก
มาเรียนนะคะ มาเรียนด้วยกันนะคะ
เอาเลี้ยงให้ว่า
คันบ่หัดบ่เป็น
อืม
เขาจะจ้างเขารู้
นี่นะ
ดูอาจารย์นะคะ
อยู่เลย
เอามาใส่ตัวนี้แล้วก็เอามาในนี้แล้วก็
มันคือเราไม่ได้โต๊ะเลยมันคือ
อืม
จ้างเขาลงเอาจากเงาอะไรแบบนี้
ตอนนี้เราบ่ต้องอันนั้นก็ได้
เงาโอ้ยเงาเอาจอดว่าเงาเอากว้างเลย
อืมตัวนี้เราก็เอามาใส่เราบ่ต้องหนีบตัวจากเพิ่นก็ได้นี่เด้
โลกเนาะเป็นโพดแล้วเนาะลุกอ้อมแล้วก็สิซ่าอ้อซ่าอ้อแล้วกัน เอามากองที่แต่ซีดนั่น
ให้มัน
เอามันไล่มานี่
คู่มัน
มันไหลไปทางนู้นนะคะ
โอ้ ประเดี๋ยวจะไปเห็นเราบอกยายจันนะ
เออ หึ
บ่เห็น
ไปไถนั่นน่ะ
บ่เห็นต้นยาง ข้างข้างในนะยางน้อย ต้นยาง
ก็บ่ไถกบลองอีก
ยางผู้รอบทอง โอ้ยมันก็เสียไม่ได้
เออแล้วก็ต่อลงต่อลงเรื่อยๆแล้วก็ห่อนั่นน่ะแหละ
บ่ไถกบลองแล้วก็มันจะได้สูงนะอีละเงามันน่ะ
กะระยะตองเออ แล้วกะระยะตอง
อืม
สายยาง
บัดเฮาซ่าเฮาก็ซ่าเอามาใส่
สายมันรถอยู่ห้อง
ห่อเอาอันนี้ห่ออีก เอาก็มาเทียบใส่แล้วแหละ
มันมันไถกบเข้าไปมันทับยาให้เฮ็ดยาเลยโอ้ดีเลยพอดีสิอยากให้ยาอยู่ ตอนนี้เขาเอายาไปให้โง่ไปเอาอยู่
ให้ไปไปเอา
เอาไอ้ตีไปเกี่ยวเอา
ต้องตัวนี้เราก็เฮ็ดมันแน่นๆ
ลบไปอีก
นี่เด้ เราเฮ็ดเก้าก็มันสิแอนคันเราเฮ็ดอันนี้นะ
พับพับอันนั้นมานะ
ทับเขาผิด
พับลงพับเออนั่นละม้วนพับไปมันเออข้างนักเอสคือกัน
เออหาอันเราก็
พับลงอีแม่ทางนี้นะน้องโบ้น้องมึงเอป้ามันสูงโพด
นะคะ เป็นนี้เป็นไม่รู้นะคะ
เอ็ดมันไตบ่เอ็ดมันพุ่งเอาตัวย่างขึ้นเทิง
พับแล้วเราก็เบิ่งระยะโตนั่นพอเออเอาพับนั่นนี่พับเมื่อนั้น
บ่ได้แปะทางหน้าแปะมาทางหลังแปะทางหลังพี่
ไปทางหลังบอกไว้ไปทางหน้าบอก
เออ แปะทางหลังนี่เอ็ดแปะลงมาทางหลัง
ต้องหน้าก่อนเนาะ
บ่ต้องพับนั่นนี่พับเลยพับนั่นน่ะ
เออ เออนั่นแหละพี่นั่นแหละ
ทำไม่ได้เลยแหละ
พับนั่นน่ะเลย
เนอะ
เอ๊ะเอาไม้
ไม่ต้องเย็บ
อืม
ห่อไม้
ยอกหรอ
เออบ่ต้องยิกยอก
เพราะว่าบัตรบัตรเอทีเอ็มก็หมดอายุ สมมติก็เปลี่ยนบ่ได้ ไปซื้ออันไปเฮ็ดใหม่ก็เฮ็ดบ่ได้ไปซื้ออันที่ทัน
ตัวเองบ่บัดนี้สาม
ยังทางเอาซันมา
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ของโอ้บักอันนั้นบอกคือบักคืออันนี้บอก
อีกอันหนึ่ง แม่นบ่มันมีจักอันแล้ว สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกอันหนึ่ง
เงินบ่เข้าเลยแม่นบ่บัดนี้
เข้าเงินน่ะ
เออก็ย่ามันดอก
เขาอยู่แต่ว่ามันของมีคนใช้มาคือถามหาแต่เงินบ่
มันใช้บ่ได้
จะเอาบ่ได้เลยสิ
อืม
เอาตรงสิมันมา เรียกตีนมาเข้ามาซะบ่
อืมสิซื้อไปทุกที
มันนอนที่ไหน
ไปโลด
เลิกเนาะ
ใส่บอลเนาะ
บ่เบิดก็ใส่ครึ่งนึง
ซื้อมามื้อนั้นน้ำเปล่ามัน ซื้อมาแล้วหลงบริษัทสามเฮาเฮ้ย
อย่าใส่เบิดเด้อ ใส่ครึ่งนึงมันจางแล้วก็เอาใส่
ครบอยู่บ่ล่ะ
ค่ะ
เขาเขาบอกให้ในมัดแต่เขาย่านมันบ่
อีก
เราก็จะใส่
ครบ
นับแล้วได้มาคู่เก้าพวกเลย
น้ำมันมะกอกนะคะ ขั้นตอนต่อไป
โอ้
นับบ่หันเก้าเรากูหันเอกว่าได้บ่นับผิดนะเลย
บอกว่าจะเข้าพวกมันฮอดบ่
อ๋อ บ่มัดจำคักก็ได้ดอก
มันเห็นอยู่แล้ว
ว่าอันมงมัดนะ
เอามาคืนดูดยากเลย
เอามาให้เออ
เวลาเราทำลูกแล้วนะคะเราก็จะมาห่อนะคะ
เอาจะไปหามาเขาจะไปเอามากู้เอาน้ำกัน
ห่อทำแบบนี้นะคะ แล้วก็มาแช่น้ำมันมะกอก
สี่ร้อยเดียวน้ำมันสี่ร้อยนี่สิบเอ็ดซ้ำ มาซ้ำก็บ่ซ้ำเฮือมันเอา เอาเฮืออีเฮืออย่างนั้นนั่นได้ ให้ฉัน เอาอีบาน
ที่บ้านมันยาก
มันจะฮักพี่น้องแท้จริงเลย เรียกมา
โอ้ลืมขนาดยังไง
วัดมันจะวัดหมูมึง มึงบ่ได้ไปเอาบ่ดอกไม้
เออ
แล้วก็เอาออกหาพวกเขาหาหยังมา
นั่นไปปลูกสวนมันมื้อนั้น
ลืมขนาดใส่อันนี้นะสวยขนาดเลย
ใส่
อืม
อืม
ก็เริ่มแล้วเนาะ
อืม
แซ่ไว้เลย
ใส่ไปโดนบอพอยัง
มันบ่ยนะมันบ่ตรงเนาะ ขึ้นมาอีกค่ะแม่นรอบหน้าก็พันก็ขึ้นมาอย่าพันไปมันบ่ว่าง
สี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่
อย่าพันไปทางหน้าเด้
หนึ่งสองสาม
เจ้าก็ไปแล้วมาจะมันก็
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสอง
มันก็อยู่นี่แหละเออจะพันอันหน้าจะก็ไปขึ้นมาก็ได้
สองแล้วก็
ตัวนี้นะมันอยู่ตรงกลางตัวนี้นะตัวมันไปเลยตัวนี้นะมันอยู่ตรงกลาง
สาม
เอาค่ะ
นี่นะมันอยู่ตรงกลางไปเลย
หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง
อาบ
สาม
อาบอาบน้ำกระตุกตุ่มระบอกตะโมงสี่โมงเลยเนาะ
สี่ห้า เจ็ด แปด เก้า
เนี่ยค่ะก็เต็มเพื่อไว้เลย
สิบเอ็ด สิบสอง
ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวมากระดูกนะ
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ
ไปสั่นไป
กินข้าวก็กี่บาทละพัน
เจ็ด สิบแปดสิบเก้า
คำว่าเป็นเยอะ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
มันมักขึ้นเลย
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
มันมักขึ้น
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง สามสิบหกบ่ เดี๋ยวน้ำทวีครบ
นับว่าเป็นครบบ่
แสดงว่าเกินอันนึงเพราะว่าเขาเอ็ดเกินบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวจะเลือก
ไม่เกินสร้าง
เกิดกระถอดออก
ไม่เอา
อืม
บอกเลยนะมันครบครบแล้วบ่
บ่มันต้องได้เอาแล้วก็หอกก็มีนะ
มันเยกยอกบ่
เพราะว่ามันแยกยอกเลยเพราะว่ามันเหลืออีกอันนึงเด้มันมีอัน
มันเยกยอกมีเพชรสามอันเลย
เออมันมีสามหมายถึงภาพยอก
อันนี้ก็มีเพชร
มันหมดแล้วพับ
ค่ะนะ นี่นะ
พับยอกพับเพชร
ภาพยอกเลยสินะ
อันนี้ก็บ่ครบมัน
เป็นเศษอันนั้น
ทงนะเพชรแบบคุณนายตุกเพชรน่ะบ่เป็น
อืมกูเอ็ดร้อยเท่าไหร่ละเก่งอยู่มีหลาย
อืม บ่เป็น
ตอนเย็นแล้วค่อยมากอนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม
ไหนที่ยายตุกเราเฮ็ดน่ะตุก เออ เอาไปเฮ็ดกระทงก็งามอันนั้นนะ ตุกเฮา เออ
ทำใบสีเล็กนะคะไปให้เมนูพรุ่งนี้นะคะ
ที่เขาแก้วจากกระทงไปเฮ็ดประกอบกระทงน้อยนะ
โอ้
วีนะวี
เดี๋ยวก็เกลียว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 ยิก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 เข้าไป
อืม
ช่องพิทยาชาแนลบ้านสอง
เขาก็ยังบ่
เฮ็ดเฮ็
สวัสดี
เป็นงาม
ดบ่งามมันละ
ค่ะ
นั่นบ่เป็นค่อยก็บ่เป็น
เขายัง